สวัสดีครับ วันนี้ PK พามาชม หอกหนึ่งเล่มนะครับ หอกเล่มนี้ก็เป็นหอกกลีบมะเฟืองนะครับ ยาวของใบหอกความยาวนี่ประมาณ 17 นิ้ว ถือว่าเป็นหอกที่ มีขนาดใหญ่มากนะครับ เล่มใหญ่เลยนะครับ ทีนี้ ที่จะให้มาดูก็คือว่าความยากของการทำหอกชนิดนี้นะครับ คือหอกเนี่ย จุดประสงค์ของหอกก็มีไว้สำหรับการ ทิ่มการแทงอยู่แล้วเนาะ นะครับ แต่ทีเนี้ยหอกกลีบมะเฟืองเนี่ยเนื่องจาก เล่มนี้นะครับมีขนาดใหญ่ นะแล้วก็ น่าจะเป็นหอกของฝีมือของช่างหลวงอะไรประมาณนั้นนะครับ เพราะว่า ดูจากขนาดของหอกนี่มันใหญ่เหมือนกับ ต้องการที่จะเอาไปใช้ทำลายเครื่องป้องกันเครื่องกีดขวางอะไรต่างๆนานา เนาะ ก็เลยหรือโล่หรือเครื่องป้องกันเฉพาะตัวหรือว่าที่เขา ในการที่จะสู้รบกันเนี่ยนะครับ ก็ต้องมีเครื่องกีดขวางเครื่องป้องกันเนาะ ตัวนี้อาจจะช่วยเป็นเครื่องมือแหวกทางลงไปออกไปก่อน เพื่อที่จะให้ นักดาบเข้าไป นะจู่โจมได้นะครับ แล้วก็มีความ ที่จะให้ดูคือมันเป็นสิ่ง ที่ทำยากนะฮะ เพราะอันดับแรกเลยก็คือว่า ท่านเห็นตรงนี้ไหมครับ เนื้อเหล็กมันเว้าไปนะ เว้าเป็นกลีบไปหมดเลย เราลองนึกถึงดูว่า จะใช้การตีเหล็กยังไง เพื่อให้มันเป็นแบบนี้ นะครับ ซึ่งเหล็กเนี่ยมันไม่ใช่ดินเหนียวเนาะมันแข็ง การที่จะตีให้มันเป็นลักษณะแบบนี้ ก็เท่ากันหมดเลย ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมาก แบบนี้ประมาณเนี้ย นะครับ นี่ยากมากเลยนะครับ แล้วเนื้อมันโอ้โห นี่แล้วดูความตรงครับ นี่ไม่ใช่งานง่ายๆครับ เล่มหนึ่งออกมาต้องใช้เวลาผมว่าใช้เวลานานเลย ในการที่จะทำหนึ่งเล่มออกมาเนาะ นะครับเพราะว่า กลีบแต่ละกลีบเนี่ยกว่าจะให้มัน ตรงสวยขนาดนี้นะครับ ทีนี้ ความยากก็ระดับหนึ่งเลยเนาะ ก็น่าจะเป็นงานที่ยากที่สุดทีนี้ผมมาหอก อย่างอื่นเนี่ยมาให้ดูกันว่า แต่ละเล่มเนี่ย อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมธรรมดา นะ โคนเป็นสี่เหลี่ยมธรรมดาพอมาตรงนี้ก็ตีแบนออกมา เป็นส่วนของใบหอก ก็จะมีความคม นะครับ ตรงนี้ก็คล้ายๆกันลักษณะการตีนะครับ ตัวนี้เป็นสี่เหลี่ยมตรงคอตรงนี้ แล้วก็แบนออกมาตีแบนออกมา อันนี้ยิ่งง่าย นะครับ ตีคล้ายๆมีดนะครับ ด้ามเป็นบ้อง อันนี้เป็นด้ามเป็นกัน นะครับต้องเสียบไปในไม้แต่นี้ด้ามบ้องเอาไม้เสียบเข้าไป นะครับก็จะตีแล้วก็ม้วนเหล็กอันนี้ก็น่าจะตีง่ายกว่า นะครับแล้วก็ตีแบนๆคล้ายๆกับมีดแต่มีความหนามากกว่า นะครับแต่อันเนี้ย มันตีเป็นสี่เหลี่ยม ไม่พอ ยังเอาเนื้อเหล็กตรงนี้ออกไปด้วย ตียังไงให้ขนาดนี้ หรือตีเสร็จแล้ว ต้องมีอุปกรณ์ในการ ขัดขูดเอาเหล็ก เนื้อเหล็กออกไปนะครับ วัตถุประสงค์อาจจะเพื่อว่าต้องการให้ ใบหอกซึ่งมันยาว แล้วก็ใหญ่เนี่ย มีน้ำหนักเบาลงนะครับเพราะว่าถ้าไม่เอาเนื้อเหล็กออกบ้างเนี่ยมันอาจจะหนักเกินไปนะครับ แต่ถ้าทำเป็นแบนๆแบบนี้ ความแข็งแรงในการใช้งานอาจจะน้อยลง เมื่อแทง หรือว่าต้องปะทะกับสิ่งที่มัน การต่อสู้กันเนี่ย นะครับอาจจะงอได้นะแบบนี้ อาจจะงอได้ แต่ถ้าเป็นหอกกลีบมะเฟืองแบบนี้ ผมเชื่อว่า นะครับตรงนี้เป็นคมนะครับคมเหมือนกับดาบเลยนะคมเหมือนกับมีดเลยฝั่งนี้ก็มีคม แต่ตรงนี้คล้ายๆเป็นกระดูก นะครับเพื่อทำเอาไว้เพื่อความแข็งแรงจะมีอยู่สองข้าง นะครับเสริมความแข็งแรงของหอก เนาะ คมสองด้านนี้ตรงนี้เป็นกระดูกเพื่อเพิ่มความแข็งแรง มีอยู่สองข้างเพื่อไม่ให้หอกงอ นะครับก็เป็นภูมิปัญญานะครับแต่ว่าเอาเนื้อเหล็กส่วนนี้ออก เพื่อไม่ให้หอกมีความหนักเกินไป เนี่ยครับลงตัวมาก ก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาของคนสมัยก่อนที่ สร้างสรรค์ งานออกมาเป็นแบบนี้เนาะ ถือว่า ผมถือว่าเป็นงานชั้นครูเลยนะครับเล่มนี้ทำยากนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะต้องใช้เวลานานพอสมควรเนาะ กว่าจะได้ออกมานะครับ หรือแม้กระทั่งสมัยนี้เองเนี่ยเรามีเครื่องมืออุปกรณ์ ครบแล้วก็มีความพร้อมในการจัดการกับเหล็กหรือโลหะเนี่ย เราก็ยังจะต้องอาจจะต้องใช้เวลานานเลยในการทำ หอกในลักษณะนี้แต่เราลองคิดถึงคนสมัยเมื่อสัก100 ปีที่แล้วหรือ200 ปีที่แล้วนะครับที่จะต้องทำหอกแบบนี้ขึ้นมา เรายังไม่มีไฟฟ้าใช้ยังไม่มีอุปกรณ์ ในการที่จะ เอามาขัดเหล็ก นะครับ เขาต้องใช้มือล้วนๆนะครับ มันยากมากเลยนะถ้าผมมองเนาะ ยากกว่างานตีดาบอีกนะครับ อันนี้ก็มาให้ดูนะครับว่า คือมีโอกาสได้ จับงานที่ถือว่าเป็นงานชั้นครูนะเล่มนี้ นะครับเพราะว่าเป็นหอกที่สมบูรณ์แล้วก็ สวยนะครับเนี่ย ค่อนข้างจะสวยเลย ก็ทำยากผมว่าทำยากมาก ถ้าเทียบกับ3เล่มนี้เนาะผมว่าเล่มนี้ทำยากที่สุด เล่มนี้3เล่มนี้ยังทำไม่ค่อยยากเท่าไหร่แต่เล่มนี้ผมว่า น่าจะทำยากแล้วก็ใช้เวลานานแล้วก็ต้องเป็นฝีมือของช่างที่มีประสบการณ์สูงแล้วก็ ต้องมีเวลาครับ กว่าจะทำออกมาได้เล่มหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยหอกเล่มนี้มันต้อง อยู่ในระดับฐานะระดับหนึ่งถึงจะได้มีนะครับถึงจะมีครอบครองในสมัยก่อนนะฮะ สำหรับหอกกลีบมะเฟืองเล่มนี้นะครับ ยาวประมาณ17นิ้วนะครับ ในส่วนของใบหอกก็ถือว่ายาวมาก คือถ้าไม่เอาเหล็กเนื้อเหล็กส่วนนี้ออกเนี่ยผมว่ามันจะหนักกว่านี้เยอะเลย การใช้งานก็อาจจะไม่ค่อยคล่อง การที่เอาเนื้อเหล็กออกบ้างเนี่ยก็อาจจะเพิ่มความคล่อง แต่ยังมีกระดูกเอาไว้ส่วนนี้เพื่อเพิ่มความยังคงความแข็งแรงของใบหอกเอาไว้อยู่ เพื่อไม่ให้ใบหอกเนี่ยคดงอ นะครับก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญา เนาะ วันนี้ PK ก็เนี่ยคลิปสั้นๆเนาะพามาชม หอกกลีบมะเฟืองเก่าๆเนาะ ครับผม PK ก็เหมือนเดิมนะครับก็ยังขายดาบซื้อดาบขายดาบอยู่เหมือนเดิมอาวุธเก่าอาวุธโบราณ หอกดาบนะครับ แต่เล่มนี้คงยังไม่ขายอะนะเพราะว่า เป็นกลีบมะเฟืองเล่มที่ใหญ่แล้วก็สวยถูกใจนะครับก็น่าจะต้องขอเก็บเอาไว้ นะครับ เล่มไหนขายก็อาจจะลงไปใน Facebook ก็อยู่ในกลุ่มบ้างอะไรบ้างเนาะเล่มไหนไม่ขายก็คือยังไม่ขายนั่นแหละครับ พวกนี้ก็เป็นของ สวยนะแต่ก็ ยังไม่ขายเหมือนกันนะครับพวกนี้นะ บางอย่างเราก็เก็บบางอย่างเราก็ขาย ไม่ได้ขายทั้งหมดไม่ได้เก็บทั้งหมดนะครับ ก็ตามความรู้สึกตามความชอบตามสถานการณ์ด้วยแต่บางทีถ้ามันไม่มีตังค์มันก็ต้องขาย นะก็แล้วแต่จังหวะ นะครับ วันนี้ PK ก็ เป็นคลิปแรกของปี 2566 นะครับ ก็ ท่านสมาชิกทุกท่านก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเนาะสำหรับปีใหม่ แล้วก็ เริ่มต้นปีด้วยสิ่งที่ดีๆก็แล้วกันนะครับแล้วก็ ขอให้ปีนี้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามา ในชีวิต นะทั้งหน้าที่การงานและครอบครัวนะครับ สวัสดีครับท่านสมาชิกทุกท่านครับสวัสดีครับ